หนาวพี่น้องไม่กล้าปั่นเพราะว่าเขาเรียกอะไรอะ กลัวจักรยานมันล้มเนาะ เพราะว่าหนึ่งเขาก็ใส่อันนี้แหละมันก็มีนี่ไงค่ะ ทางไปบ้าน ขาวจูนพูนเลยพี่น้อง หิมะ วันนี้อากาศติดลบไปหาอะไรแซ่บๆกินดีกว่า เอาเย็นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเย็นเย็น มา ได้อย่างน้องได้แครอท แคล นี่แหละทีเด็ดจะตำแตงวันนี้ เนื้อสับ จะก้อยจะลาบเป็ดกินดีกว่าจะลาบเป็ดอันนี้เอาไว้ทำเป็นเนื้อสเต็กให้ลุงเนาะ ไปซื้อไข่ค่ะนะคะ ไข่ไข่ไข่เดี๋ยวจะต้มไข่ นี่แหละค่ะ ได้กระเทียมมา สามสิบบาท ถูกมาก ตับไก่ เราไม่ทำวันนี้เดี๋ยวจะไปทำอาทิตย์หน้า มาทำกับข้าวกันดีกว่าเนาะ โอ้ยกระเป๋าอีเคียคอยอันนี้สามสิบบาท ว่าจะเอาไปสะพายไปไว้ไอเมืองไทยเนาะลืมเอาไปเมืองไทยก็ไม่ได้ นี่แหละค่ะสภาพ ลุงกินข้าวกับลาบเป็ด